เขียนแก้วมังกรกัน พี่ปูพี่สองเล่สวัสดีจ้า น้องทำโอ้ยเนอะโทรศัพท์หลุดมือ หัวทิ่มหัวต่ำพี่เล็กชัยสวัสดีค่ะ พี่เล็กชัย พี่สองเล่พี่ปูสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขึ้นทักทายนิดนึงนิดนึง ขอบคุณนะคะ ผู้ใดเห็นภาพเมื่อกี้เนี่ย ใครทันมองเห็นไหมพี่ปูเมื่อกี้อะโทรศัพท์น้องหัวทิ่มลงไปข้างล่าง โอ้ยเกือบเกือบ โทรศัพท์ยังหล่นดูอยู่จะพังเหรอ เกือบหับบ่ทันเมื่อกี้นี้ มามามาป้าพี่ปุ๊พี่สองเล่พี่เล็กชัยมาเอาแก้วมังกรไปทานกัน มาเอาได้เลยนะคะ แก้วมังกรไหว้พระ ผลไม้เต็มตู้เย็นแล้วกินไม่ทัน หากเฮ็ดเวียกแล้วพี่ปูก็เลยขึ้นแหน่จักหน่อยบ่ได้ลงคลิป เอาแก้วเทให้แม่ด้วยดิ
ไม่นะ
เอาแก้วมาเทให้หน่อยมันมองไม่เห็นในข้อความเด้อไม่แน่ใจว่าพิมพ์กันเยอะไหมนะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ มันมาจบที่พี่เล็กชัยพี่แม่ยืมโทรศัพท์หนูหน่อยดิ
ชาร์จอยู่
เราแม่ไม่เห็นข้อความเลยอ่ะ
ค่อยๆสิเพิ่งเริ่มไลฟ์เอง
ไม่ใช่ นี่ไงเห็นไหม ข้อความค้างอ่ะลูก ไม่ยืมโทรศัพท์หน่อยดี
นั่นน่ะหนู4%
มันเนี่ยค้างอ่ะ
ชาร์จไหม
อันนี้มาแล้วเนี่ยพี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ต่อจากพี่เล็กชัยหน่อยนะพี่เล็กชัยบอกสวัสดีค่ะน้องสองเล่พี่ปูก็พี่เล็กชัยนะคะ พี่สองเล่ก็อ้าวพี่เล็กหัวเราะกันปาพี่เล็กนี่คืออะไรพี่เล็กไปเจอพี่เล็กมาใช่ไหมโอ้ยโทรศัพท์น้อง เมื่อกี้มันจะคว่ำ พี่สองเล่สวัสดีครับพี่เล็ก ขอโทษขออภัยเด้อค่ะโทรศัพท์ <laughs> พี่ปูอ้าวโทรศัพท์หลุดมือว่าซั่น <laughs> เอามาตั้งข้างล่างนะพี่ปูเมื่อกี้นี่ <laughs> พี่เล็กชายขอบคุณสติกเกอร์นะพี่กัลยาพาเที่ยวสวัสดีค่ะ น้องไม่เห็นใครก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่ก็ดีกว่าอันถ้วย <laughs> ดีกว่าถ้วยป่นหลุดมืออยู่ดอกเนาะแม่นอีหลีพี่ปุ๊ดีกว่าถ้วยป่นหลุดมืออยู่ <laughs> กินข้าวแล้วหงายหลังจั่งซี้ ขอบคุณค่ะพี่กัลยาพี่ปูขอบคุณค่ะพี่สองเล่ขอบคุณค่ะ พี่ก็บ่ได้ลงคือกัน อืม คาแต่ยากพี่ปู ขอบคุณนะคะ สวัสดีครับ คุณพี่ปูจากพี่กัลยาเจ้าบ้านง่วงแน่เลย <laughs> ไม่เอามาตั้งข้างล่างพี่วันนี้ น้องกำลังเอื้อมมือไปหยิบอะไรละมือเลยปัดขากล้องไปด้วย <laughs> พี่สองเลติ๊กเกอร์ พี่แพตตี้สวัสดีค่ะ พี่แพตตี้ขอบคุณนะคะ พี่กัลยาก็หัวใจบวกๆมา พี่แพตตี้พี่สองเล่พี่ปูบอกเลยอ้อนลูกแล้วป่ะนี้ <laughs> อ้อนเอาโทรศัพท์พี่ปูขอโทรศัพท์มาเบิ่งเงินข้อความบ่ให้ซ้ำแบตเพิ่นเหลือ4%เพิ่นว่าถ้าน้องอ่านบ่ทันก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าอ่านโทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะจ้ะพี่แพตตี้พี่ปูพี่เล็กชัยหัวใจบวกๆพี่สองเลแพทดีครับพี่ปูกับน้องแพทพี่แพทก็สวัสดีล้อมบ้านนะคะนะคะขอบคุณสติกเกอร์จากพี่สองเลพี่เล็กชัยนะคะพี่เล็กชัยพี่สองเลลุงอู๊ดกับพี่ยาย่าสวัสดีค่ะน้องสะใภ้น่านสวัสดีค่ะพี่ลุงอู๊ดนะคะกับพี่ยาย่านะคะสวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะพี่อู๊ดลุงอู๊ดกับพี่ยาย่าไปหาหมอเป็นไงบ้างคะเราไม่ได้เข้าไปเป็นอาทิตย์ละมั้งจอดไว้นะจ้าขอบคุณค่ะสวัสดี24ชั่วโมง <laughs> พี่กัลยาสวัสดี24ชั่วโมงใช่ค่ะพี่ขอบคุณนะคะขอบคุณสติกเกอร์รัวๆอุ้ยวันนี้พี่รักเอยมาหาเราด้วยสวัสดีค่ะพี่รักเอยโอ้โหวันนี้คิดถึงน้องสาวได้ยังไงมาถึงหาน้องสาวได้เนี่ยขอบคุณนะคะมาเยี่ยมเยียนน้องสาวขอบคุณค่ะพี่รักเอยขอบคุณลุงอู๊ดพี่ยาย่าสติกเกอร์นะคะพี่เล็กชัยสวัสดีค่ะพี่เล็กรักเอ้ยนะคะลุงอู๊ดกติกเกอร์พี่สองเล่รักเอ้ยดีครับพี่ปูก็ลุงอู๊ดดีจ้าพี่รักเอ้ยใครมาเนาะวสันใครเนาะใครเนาะมาสวัสดีครับพี่เล็กนะคะลุงอู๊ดก็แก้วมังกรน่ากินหยิบได้เลยค่ะลุงอู๊ดหยิบได้เลยแก้วมังกรแก้วมังกรไหว้พระนะคะ พี่ปูก็พี่รักเอ้ยเอ้ยเอ้ยยาวเลยนะคะ พี่สองเล่ก็ลุงวุฒิสวัสดีครับ พี่เล็กชายติ๊กเกอร์ พี่รักเอ้ยสวัสดีครับพี่เล่ พี่เล็กก็หัวใจบวกบวกลุงวุฒิก็แก้วมังกรกับฤดูนี้พอดีเลยเนาะใช่ใช่ค่ะฤดูร้อนทานได้แล้วมันเย็นยิ่งใส่ตู้เย็นนะนะอร่อยค่ะ พี่รักเอยก็สวัสดีครับพี่ปูนะคะ พี่สองเลสวัสดีที่ทุกบ้านนะคะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อ คิดถึงเด้อพี่รักเอ้ยนะคะ พี่รักเอ้ยก็หัวใจกอดๆมานะคะ พี่สองเล่ขอตัวทำกับข้าวก่อนเด้อขอบคุณค่ะพี่สองเล่ขอบคุณค่ะพี่เล็กชัย พี่ละเอยบอกอ้าวก็คิดถึงน้องไงเออขอบคุณนะคะ คิดถึงน้อง คิดถึงเหมือนกันนะคะ พี่รักเอ้ย พี่ปูกับพี่ตาลายน้องน่านพี่จอดเด้อพี่นั่งรถจ้าจ้าพี่ปูขอบคุณค่ะพี่ปู เมื่อกี้แอบไปดูอยู่พี่ปูไลฟ์วิ่งรถน่ะกำลังเดินทางแต่ไม่ได้ลงน้องทำกับข้าวอยู่ <laughs> น้องทำกับข้าวอยู่เดี๋ยวน้องฟังอยู่นะพี่ปู ก็เลยไม่ได้ลง เพราะว่ามือไม่ว่างก็เลยถ้าลงไปยังไงต้องแบบว่าพิมพ์ ทักทาย ก็เลยทำกับข้าวไปด้วยฟังไปด้วย พี่เล็กเอยหัวใจเกิดกอดเพื่อนปูเพื่อนปูเพื่อนนวลมานะคะ พี่เล็กชัยก็หัวใจบวกบวกพี่เล็กเอยหัวใจกอดกอดพี่เล็กชัยก็หัวใจบวกบวกมา เพื่อนปูก็พี่ปูจ้านะคะ น้องขึ้น15นาทีนะคะ ตอนนี้ก็เหลืออีก4นาทีนะคะ ขึ้นทักทาย นิดหน่อย ก่อนทานข้าว วันนี้ได้อะไรทานข้าวกันเนาะอย่าลืมทานข้าวเย็นกันนะคะ แว้นอย่าลืมทานข้าวนะ พี่สองเล่กลับแล้วใช่ไหมทำกับข้าวแล้วใช่ไหม แว้นก็อย่าลืมทานข้าวดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ พี่ๆทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แม่ปูพี่ปูจ้านะคะ พี่ปูก็แม่ปูดีจ้า พี่เล็กชายก็สวัสดีค่ะแม่ปู เพื่อนปูก็รักเอยครับ แม่ปูพี่เล็กชายดีค่ะ พี่รักเอยก็สวัสดีครับแม่ปู พี่รักเอยหัวใจกอดๆมานะคะ พี่ปูเซิร์ฟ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 มาพี่ปูถึงไหนแล้วพี่ปู ถึงไหนแล้วใกล้จะถึงหรือยัง ตอนนี้นะพูดถึงตอนนี้นะ รถวิ่งเร็วเหมือนกันนะ พี่ละเอยก็หัวใจกอดๆมานะคะ วันนั้นพี่ละเอยบอกจะไปสอยมะม่วงอะไรนะมะละกอที่ไหนมายังไม่ได้กินเลยนะเนี่ยบ้านป้าแจ่มอะ ทวงส้มตำก่อน ทวงส้มตำพี่รักเอยก่อน ขอบคุณสติกเกอร์จากพี่ปูจากพี่รักเอยจากพี่เล็กชัยนะคะโอ้แยกกับบินโอ้ใกล้แล้วใกล้แล้ว ต้องไก่ไปก่อนนะพี่ปูมันจะได้ชื่นใจ ขอบคุณติ๊กเกอร์จากเพื่อนปู พี่เล็กเอยหัวเราะมานะคะ ไปเจอพี่เล็กเอยอยู่บ้านไหนเนาะตอนนั้นน่ะ ว่าจะไปทวงส้มตำอยู่ไปปีนสอยมะละกอเป็นเดือนแล้วยังไม่ได้กินเลย แต่หิวข้าวนะตอนนี้อ้าวไม่มีอะไรติดรถเหรอพี่ปุ๊ บ่มีอหย่างกับบ้านเฮาแหมข้าวเหนียวขัวแมงแคงแหม โอ้ยคิดเห็นแมงแคงมื้อละละอยาก พี่เล็กชัยบอกพะเยาค่ะพะเยาฝนตกไหมพี่เล็กชัย น้องพูดเหนือไม่เก่งนะพี่เล็กชัยแต่ว่าเป็นสะใภ้น่านแต่พูดเหนือไม่เก่ง เพราะอยู่กับแฟนเขาก็พาแต่พูดไทยเขาไม่พาพูดเหนือ ก็เลยพูดเหนือไม่เก่ง บ่มีหยังโอ้ยเนาะพี่ปุ๊ คือบ่มีหยังติดรถมาไว้กินยามหิวแหน่ ข้าวเหนียวอีหยังก็เฮ็ดไอ้ ไก่ย่างร้องกวางเหรอที่พานน่ะนะไก่ย่างร้องกวางแซ่บไหมพี่ปุ๊ พี่เล็กมาอยู่กทมนานแล้วค่ะอ๋อ พี่เล็กชัยก็ยังพูดเหนือได้อยู่นะน้องได้ยินอยู่ที่เข้าไปบ้านพี่ก็ยังเห็นพูดเหนือเก่ง ขนาดมาอยู่กรุงเทพนานนะ น้องนี่ไม่ได้ พูดได้นิดหน่อย พูดได้ไม่เยอะ เพราะคุณสามีพาคุยแต่ไทย ไม่สอนภาษาเหนือให้เลย อีก1 นาทีค่ะตอนนี้สะใภ้น่านจะขอลงที่15นะคะโบกมือบ๊ายบายให้น้องได้เลยค่ะโบกมือสีชมพูมาเลย ถึงเวลาลงแล้ว ขอบคุณพี่เล็กชัยนะคะขอบคุณพี่ปู ขอบคุณพี่รักเอ้ยขอบคุณเพื่อนปู ขอบคุณพี่กัลยา ขอบคุณพี่สองเล่ ขอบคุณพี่แพทขอบคุณลุงอู๊ดกับ พี่ยาย่า ใครที่น้องไม่ได้เอ่ยชื่อก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อาจจะไล่ไม่ถึง อาจจะจำไม่ได้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดีมีชัยร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ลงเร็วแท้ว่าซั่น ประมาณนี้แหละพี่ปุ๊ เอาส่ำนี้ล่ะ ขึ้นดน ขึ้นดนบ่ได้ ได้เว้าหลายมันเจ็บคอ พี่เล็กเอยขอบคุณนะคะ เอามาจากไสลมบน อ้าวพี่ปูลมบนน้องเริ่มมาบัดนี้ แต่โทรศัพท์น้อยมันคือเอียงแต่แง่งจั่งซี้แหม มันคว่ำลงเมื่อกี้นี่ โอเค บ๊ายบาย เอ้า บ่แม่นข้อความน้องค้างอีกแล้วบ่ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย พี่ปูบ๊ายบายเด้อ พี่ละเอยบ๊ายบาย พี่เล็กชัยบ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะคะ พี่ปูเดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะคะ พี่ปู เอาแม่น้องเล่สวัสดีค่ะแม่น้องเล่ ขอบคุณนะคะ แม่น้องเล่มาส่งสะใภ้น่านลงไลฟ์พอดีเลย ขอบคุณนะคะ แม่น้องเลขอบคุณค่ะ บ๊ายบายแม่น้องเลสะใภ้น่านกำลังลงพอดีเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เล็กชัยนะคะ น้องลงแล้วนะ บ๊ายบาย